สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่2 ธันวา 64ครับท่านผู้ชม มาดูสวนยางพาราที่เรา ปลูกไว้นะครับสวนยางพาราแต่เราก็ ปลูกของสวยๆงามๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่คือต้น ทองอุไรครับ ด้านนี้ทองอุไรนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าก็เป็นทองอุไรเต็มหมดแล้วครับช่วงนี้วันนี้ ดอกทองอุไรเต็มบานเต็มสวนแล้วครับแล้วมาดูต้นนี้ครับ <laughs> อันนี้ก็คือดอกบัวตองครับนี่ดอกบัวตอง ดอกเขาเริ่มจะแก่แล้วครับท่านผู้ชมปีนี้คงจะได้ เอาดอกจำหน่ายให้ท่านผู้ชมได้เอาไปลองไปทดลองปลูกดูครับ คงจะเป็นเดือนมกราครับดอกที่เขาจะแห้งจัดๆนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เขาเริ่มแห้งแล้วแต่มัน เขาเป็นมีน้ำฝนอยู่ครับจะเป็นเชื้อราอยู่ครับยังใช้การไม่ได้ครับ เราไปดูของสวยๆงามๆครับท่านผู้ชม ด้านนู้นก็จะเป็น นี่ครับดอกทองอุไรครับ เราปลูกประมาณเต็มที่ก็ประมาณ3 ปีได้ครับนี่ต้นใหญ่มากแล้วครับความสูงของเขาครับประมาณ6 เมตรนะครับ นี่ก็เป็นดอกบัวตองครับเริ่มบานสะพรั่งแล้วครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับวันที่2นะครับธันวา เอาไปดูกันเลยครับว่าที่เราปลูกไว้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับนี่ต้นเล็กอยู่ครับเราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ปลูกเพิ่มไปครับต้นนั้นก็ต้นเล็กอยู่ครับต้นนี้ครับ อันนี้ก็ประมาณปีเดียวครับท่านผู้ชมเริ่มออกดอกเหมือนกันครับ นู่นก็มีครับด้านนู้นครับท่านผู้ชมด้านภูเขานู่นนะครับ เราชมกันช้าๆครับนี่ดอกทองอุไรเริ่มบานครับวันนี้ครับโอ้โหสวยงามมากครับก็เก็บมาฝากท่านผู้ชมได้รับชมครับ มาดูกันเลยครับ บานสะพรั่งครับถ้าดูด้วยสายตาก็จะสวยมากครับ พอดีว่ากล้องของเราก็ เป็นกล้องโทรศัพท์มือถือครับ ก็ความกว้างของเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็เห็นดูได้ครับเพราะว่า บรรยากาศ นี่ก็นักท่องเที่ยวมานอนครับ มาตั้งแต่วันที่15แล้วครับ15 พฤศจิกายังไม่ได้กลับแล้วครับนักท่องเที่ยวเรา <laughs> ก็มานอนฟรีแล้วครับท่านผู้ชมไม่ได้คิดตังอะไรครับนี่ครับดอกทองอุไรเริ่มบานสะพรั่งครับ ความสวยงามของดอกไม้ครับ แต่ผมชอบดอกไม้นะครับถึงได้ปลูกดอกไม้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาแบ่งปันกันครับ นี่ครับแบ่งปันความสวยงามครับ นี่ครับดอก โอ้โห นี่ครับความสวยงามของดอกของเขาครับไปเลยครับไปด้านดูด้านหน้ายังมีอีกเยอะอยู่ครับ ไปดูกันเลยครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็จะเป็น ช่วงนี้ครับ นางเอกพระเอกก็จะเป็นดอกทองอุไรครับ ส่วนดอกบัวตองนั้นเขาเริ่ม เฉาแล้วครับ ดอกบัวตองในข้อเสียของเขาก็ออก ฤดูกาลเดียวครับ เดือนเดียวก็หมดแล้วครับ เดือนนี้หมดแล้วครับ นี่ ในเดือนนี้หมดแล้วครับ เดือนธันวานี่หมดเขาปีนี้เขาบานแค่เดือนเดียวครับเดือนพฤศจิกาวันที่1พฤศจิกาครับ ตอนนี้ก็1ธันวาหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่คือดอกบัวตองครับนิสัยของเขาครับ บานเดือนเดียวปีนี้ครับ อ้าวนี่ก็คือทองอุไรครับทองอุไรข้อดีของเขาก็บานตลอดนะครับ บานเป็นช่วงๆตลอดปีเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่หน้าตาของเขาครับ อ๋อนี่ครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู ด้านล่างครับ ดูด้านล่างว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ด้านล่างริมห้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ดอก พวก บัวตองแล้วก็ดอกทองอุไรครับนู่นครับท่านผู้ชม ต้นใหญ่มากครับทองอุไรครับโอ้โหบานสะพรั่งครับ ต้นใหญ่ก็ดีครับ กิ่งสาขาเขาเริ่มสะพรั่งเขาเริ่มแตกกิ่งแตกใบครับ ดูไกลๆนู่นครับ มาดูกันเลยครับ ไปเราลอดต้นไม้ไปแล้วครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทองอุไรเหมือนกันครับ แต่ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นดอกซากุระครับ ปีนี้เขาคงออกแน่ครับนี่ครับต้นนี้ดอกซากุระครับ ดอก ซากุระก็คือพญาเสือโคร่งเรานี่แหละครับ ปีนี้เขาจะออกดอกเดือน นู่นนะครับกุมภานั่นแหละครับ มกรากุมภา เจ้านี้ก็เป็นทองอุไรเหมือนกันครับท่านผู้ชม ต้นนี้เขาเริ่ม เฉาแล้วครับ ดอกเริ่มหล่นนะครับ อยู่นี่ประมาณ3ต้นครับ เอาละท่านผู้ชม เราคงจะ จบคลิปเรื่องดอกไม้ไว้เท่านี้แล้วครับ วันนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ วันนี้ก็ เอาทีมงานมาตัดหญ้าครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็บ๊ายบายครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และก็ติดตามเราไปตลอดนะครับ เราจะได้มีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไป ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ